อย่าเพิ่งฟังธรรมก่อนนอน ถ้ายังไม่รู้จักวิธีดังต่อไปนี้ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาวิธีปฏิบัติในการฟังธรรมก่อนนอน ต้องทำอย่างไรก่อนฟังธรรม การฟังธรรมก่อนนอนมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างไร รวมถึงอานิสงส์ของการฟังธรรมก่อนนอนมาฝากกัลยาณมิตร เพื่อให้ได้นำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ อันดับแรกเรามารู้กันก่อนนะคะว่า ก่อนจะฟังธรรมต้องปฏิบัติตนอย่างไร การฟังธรรมก่อนนอนเป็นวิธีที่ดีในการสร้างสมาธิและความสงบใจ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด กัลยาณมิตรควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. เลือกเวลาที่เหมาะสม กำหนดเวลาที่จะฟังธรรมก่อนนอนให้เป็นกิจวัตรประจำวัน โดยเลือกเวลาที่คุณสามารถผ่อนคลายและไม่มีสิ่งรบกวน 2. เลือกเนื้อหาธรรมะที่เหมาะสม เลือกธรรมะที่คุณสนใจ หรือเนื้อหาที่เหมาะสมกับสภาพจิตใจของคุณ เช่น บทสวดมนต์ บทพระธรรมเทศนา หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า 3. หาสถานที่ที่เงียบสงบและสบายใจในการฟังธรรม เช่น ห้องนอน ห้องพระ หรือมุมสงบในบ้าน 4. ใช้หูฟัง ถ้าคุณฟังธรรมจากไฟล์เสียงหรือวิดีโอ การใช้หูฟังจะช่วยลดเสียงรบกวน และทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้น แต่วิธีนี้ต้องระวังการนอนกดทับ อาจจะทำให้เจ็บที่ใบหูก็ได้ 5. นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หากจะนั่งสมาธิก็สามารถทำได้ หรือนอนฟังธรรมก็ทำได้เช่นกัน แต่ให้เป็นท่าที่คุณรู้สึกสบายและผ่อนคลาย จะทำให้สามารถฟังธรรมได้อย่างต่อเนื่อง 6. หายใจเข้าลึกๆและผ่อนคลาย ก่อนเริ่มฟังธรรม ลองหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกช้าๆ สัก 2-3 ครั้ง เพื่อทำให้จิตใจสงบและพร้อมที่จะรับฟังธรรม 7. มีสมาธิในการฟัง พยายามให้จิตใจอยู่กับเนื้อหาของธรรมะ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน หรือคิดถึงสิ่งอื่น 8. สวดมนต์หรือภาวนาตาม ถ้าเนื้อหาของธรรมะเป็นบทสวดมนต์หรือการภาวนา คุณก็สามารถสวดมนต์หรือภาวนาตามได้ เพื่อเสริมสร้างสมาธิและความสงบแก่จิตใจ 9. ตั้งจิตใจให้พร้อมที่จะเรียนรู้ เปิดใจรับฟังธรรมะด้วยความตั้งใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การฟังธรรมก่อนนอนมีผลดีต่อสุขภาพทั้งทางกายและทางใจในหลายด้าน ได้แก่ 1. ปรับปรุงคุณภาพการนอน การฟังธรรมะช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด และความวิตกกังวล ทำให้สามารถหลับสบายขึ้น และมีคุณภาพการนอนที่ดี 2. ลดความเครียด การฟังธรรมช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย และลดระดับฮอร์โมนความเครียดในร่างกาย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้น 3. เสริมสร้างสมาธิ การฟังธรรมช่วยฝึกสมาธิ และทำให้จิตใจอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจิต และการทำงานในชีวิตประจำวัน 4. ส่งเสริมสุขภาพจิต ธรรมะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และมุมมองที่ถูกต้องต่อชีวิต ทำให้เรามีความสุข และรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น 5. เสริมสร้างความเมตตาและกรุณา การฟังธรรมช่วยพัฒนาจิตใจ ให้มีความเมตตาและความกรุณา ทำให้เรามีความสุขใจ และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง 6. ลดความดันโลหิต การฟังธรรมที่ทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย สามารถช่วยลดความดันโลหิต และเสริมสร้างสุขภาพหัวใจให้ดีขึ้น นอกจากนี้ อานิสงส์ของการฟังธรรมยังช่วยเพิ่มพูนบุญบารมี การฟังธรรมเป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ทำให้เราสะสมบุญบารมีเพิ่มเติมได้ เป็นการฝึกความอดทนและความเพียร การฟังธรรมช่วยให้เราฝึกความอดทนและความเพียรในการดำเนินชีวิต ทำให้เรามีความตั้งใจและความมั่นคงในการทำสิ่งต่างๆ นอกจากนี้ ศีล สมาธิ ปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรม เรายังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยเฉพาะการเสริมสร้างปัญญาและความเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนทำให้เรามีมุมมองที่ถูกต้องต่อชีวิต และสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ส่งผลต่อสุขภาพจิต สุขภาพกาย และชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จ ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้ฟังธรรมก่อนนอนทุกวันทุกคืนแล้ว จะสามารถเสริมสร้างบุญบารมี เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต ทำมาค้าคล่อง ทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรือง มีสติในการทำงาน ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เมตตา มีความสงบสุขในชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ